กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมตอยในช่อง Phitsanu Betta นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกทุกท่านก็คือผมจะย้ายปลาจากไอ้ห้องน้ำเนี่ยนะ ที่ผมอยู่นะ ห้องน้ำตรงนี้นะ ห้องน้ำเก่านะครับ เพราะว่าไอ้พ่อผมได้ทำการตัดต้นไม้นี่นะ ต้นมะม่วงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำ เขาเรียกว่าอะไร เป็นห้องอะ หรือเรียกว่าบ้านก็ได้อะ เรียกว่าทำบ้านนะครับ แล้วผมก็หลังจากนั้นผมก็เรียน แล้วก็เพิ่งได้คุยกับพ่อนะครับ เมื่อวานว่าจะเอาปลาไว้ไหน ผมก็เลยถามว่าเอาไว้หลังห้องน้ำได้ไหม พ่อก็บอกได้ แล้วแต่เลยจะไว้ไหนตรงไหน ผมก็เลยจะไว้หลังห้องน้ำนะครับ แล้วก็ปลาในห้องน้ำนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังรอดอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไม่รอดเดี๋ยวผมจะซื้อพันธุ์มาใหม่นะ ไม่ได้ไปซื้อหรอก ก็คือเอาจากที่ผมให้เขาไปแล้วก็เอาลูกเขามาอีกทีนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเหลือเยอะหรือเปล่านะครับ ส่วนปลาที่ในตรงนี้นะ ก็ยังมีอยู่นะฮะ คือต้นไม้มันตกใส่ดูดิ พังเละหมดเลยนะฮะ ต้นไม้ตกใส่พังเละหมดเลย เดี๋ยวผมจะมาเนี่ยแกะไอ้ที่ผมอยู่ตรงเนี้ยนะ เนี่ยนะ เนี่ยแกะที่คลุมหลังคานี่ผมจะไปกางไว้ด้านหลังนู่นนะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเสร็จหรือเปล่า เพราะตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะ ผมเพิ่งเรียนเสร็จนะครับ เรียนเสร็จแล้วก็จะไปกางดูก่อน ถ้ายังไม่เสร็จก็อาจจะเป็นอีกวันหนึ่ง แต่ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปกางตรงนู้นนะ หลังห้องน้ำนะ งั้นเดี๋ยวผมขอแกะตรงนี้ก่อนแล้วเราไปกางกันหลังห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นนะครับ <coughs> เราไปเจอกันตรงนู้นนะ เหนื่อย เมื่อกี้ก็ลืมถ่ายนะฮะ ก็มัดฝั่งนี้แล้วนะ แล้วก็มัดฝั่งนู้นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมืดนะ ถ้าผมเนี่ย ถ้าผมติดอย่างเงี้ย เห็นไหม ตรงนี้มันจะมืดนะ แล้วก็ห้องน้ำตอนเช้าก็ต้องเปิดไฟนะครับ มันจะมืดเกินไปนะ งั้นเราก็จะตัดฝั่งที่ยื่นนี่นะ ฝั่งที่ยื่นจากตรงเนี้ย ผมอาจจะตัดนะครับ อาจจะตัดเนี่ย ตรงที่มันนอนตรงนี้นะ ผมอาจจะตัดออก เพราะมันเยอะเกิน มันยาวเกินนะ เหนื่อยนะครับ เหนื่อยมากครับ ก็ <coughs> ยังไม่เสร็จหรอกฮะ วันนี้ อาจจะยังไม่เสร็จนะครับ ยังคิดอยู่ว่าจะมัดดีไหมหรือว่าปล่อยเลยนะ แล้วก็เอาไว้ แล้วก็ปาไว้แถวนี้ มันก็จะโดนแดดโดนฝนอยู่นะ แล้วก็สงสารมันนะฮะ โดนแดดโดนฝนเนาะ ก็ยังคิดอยู่นะ เอาไงดีวะ หรือว่า ที่จริงผมว่าผมจะดึงมาอย่างนี้ แล้วก็ตอกเสานะ ดึงมาอย่างนี้นะ แล้วก็ตอกเสา ตอกเสา แล้วก็ตัดฝั่งนี้ น่าจะได้อยู่ งั้นเดี๋ยวผมลองทำนะ แต่วันนี้อาจจะไม่ครบนะ <coughs> เพราะเสายังไม่ได้หานะฮะ ต้องน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันค่ำมากละ ค่ำละ ยุงก็เยอะนะฮะ ด้านหลังนี่เดี๋ยวถ้าผมมาอยู่ก็จะไม่ค่อยมียุงนะ คลิปนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่า ตรงที่ผมทำตรงนู้นดีกว่าเนาะ นี่นะ ตรงนี้ที่จริงมันจะมีไอ้ต้นท้อนะ ลูกท้อ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ ยังไม่คืบหน้าเลยอะ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ดูมันเละหมดเลยนะ แต่เดี๋ยวผมจะตักให้ดูนะ ว่ามันมีปลาอยู่นะ ปลามันมีนะ นี่นะ เห็นไหม โอ้ สวยว่ะ ตัวสีน้ำเงินนี่ สวยว่ะ โอ้ สวยมาก น่าจะเป็นมหาชัยนะฮะ มันมีปลานะ ปลาตัวใหญ่ก็มีนี่ แล้วก็ในนี้อีก <coughs> ผมจะย้ายไปฝั่งนู้นหมดเลยนะ ตรงนู้นอะ ไอ้ตรงนู้นนะ ที่มีถุงเห็นไหม ที่มีถุงนั่นน่ะ เออ เหนื่อยครับ <coughs> ยังไม่รู้เลย ก็คลิปนี้นะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ผมจะมาทำ แต่มันน่าจะมาต่อ EP 2 พรุ่งนี้ผมก็ไม่ว่างนะ จะว่างอีกทีก็วันพฤหัสเลยนะ วันพฤหัสน่าจะไปทำต่อ ส่วนปลานะฮะ ปลาที่อยู่ในนี้กับห้องน้ำอะ ผมให้อาหารอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะ คือไม่ได้เปลี่ยนน้ำเขาเลย คือดูดิ จะลากสายยางมายังไงอะ ฮะ เดี๋ยวผมไปคิดดูตรงนู้นอีกทีนะว่าจะมัดหรือเปล่า แต่เขาอาจจะโดนฝนโดนแดดหน่อยนะฮะ ก็ไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง เดี๋ยวผมก็จะหาที่ร่มๆ ให้เขานะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ก็คือมาถ่ายทำให้ดูที่ผมหายไปนานนะ แล้วคลิป 2 น่าจะวันพฤหัสนะครับ น่าจะวันพฤหัสผมเสร็จเลยอะ จะทำจนเสร็จเลยนะฮะ เพราะว่าไม่มีที่เลี้ยงปลาละ เดี๋ยวพ่อผมก็จะทำตรงเนี้ย ตรงที่ตัดไม้นะครับ เป็นบ้านละ แล้วห้องน้ำตรงนี้ก็จะทำใหม่นะครับ จะขุดบ่อด้านหลังนะครับ แล้วก็ทำห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับ เป็นแบบห้องน้ำในตัวนะ เดี๋ยวรอวันพฤหัสเนาะ เดี๋ยวผมจะไปทำตรงนู้นให้เสร็จ แล้วก็ถ่ายลงให้ท่านผู้ชมดูถ้ามีโอกาสนะครับ ส่วนตรงที่ผมมัดอะ คือผมลืมถ่ายนะ ที่จริงมีตัวเล็กด้วยไปกวนด้วย ผมก็เลยลืมนะฮะ ก็เลยลืม เดี๋ยวรอวันพฤหัสเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่า มีแค่เนี่ย ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ป้ายโฆษณาอะไรเนี่ย ผมก็มาทำเป็นหลังคาเนาะ อาจจะไม่ทำก็ได้ แล้วก็อาจจะหาทรายอะไรมาเทพื้นนะ ตักทรายอะไรมาเทพื้น เพราะว่าพื้นไม่เท่ากันนะ แต่ด้านข้างห้องน้ำอะ น่าจะเย็นอยู่ น่าจะเย็นนะ อาจจะไม่ค่อยโดนแดด ตอนเย็นอะไม่ค่อยโดน แต่ตอนเช้าอาจจะโดน ตอนเที่ยงอาจจะโดนนะ แต่ตอนเย็นไม่โดนนะ เพราะว่าพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ ออกฝั่งนู้นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไม่มีอะไรคืบหน้านะคลิปนี้ ก็มาบอกเฉยๆ นะครับว่าหายไปอะไร ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย